สวัสดีค่ะ กินข้าวงายกันหรือยังคะวันนี้ วันนี้มากินข้าวงายตอนขวายๆกันนะคะ วันนี้ ขออนุญาตกินพวกเดียวกัน ต้มยำเห็ดนางฟ้านะคะ ใส่ปลาทะเลค่ะ ใส่ปลากระป๋องนะคะ เราลองมาชิมกันดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ดูสีก็รู้แล้วแซ่บมากๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะแซ่บมากๆแน่ๆเลย ตอนเช้าๆนี่นะคะ ต้องกินของแซ่บๆแบบนี้ สดน้ำร้อนๆวันนี้ไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวค่ะ กินกับข้าวสวยอืมอร่อยค่ะ ตรงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปกินเจกับเขาเพียงแต่ว่า พยายามลดเนื้อสัตว์ลงก็พอ กินเนื้อสัตว์น้อยๆกินผักเยอะๆก็เท่ากับว่า เราได้กินเจทุกวันแล้วค่ะใส่พริกขั่วพริกแห้งใส่ไปด้วยนะคะอร่อยแซ่บล้ำสามภาษาเลย <coughs> มีความฉุนภาษาไทยอีสานภาษาเหนือด้วยเนาะจะอยู่ภาคไหนแล้วก็ไทยด้วยกัน พูดได้หลายภาษาใส่นี่ด้วยค่ะมะเขือมะเขือเทศเห็ดเนี่ยเป็นเมนูที่มีประโยชน์ทดแทนเนื้อสัตว์ได้ค่ะ ผู้สูงอายุชอบกินนะคะ เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ไปบ้านแม่ย่าเนาะแม่ย่าก็ <coughs> ไม่ได้กินข้าวมา กินข้าวแต่ว่ากินข้าวได้น้อยมานานเป็นเดือนไปวันนั้นเราก็เลยลองมีคนพ่อค้าชาวบ้านเขาเอาเห็ดฟางมาขายก็เลยซื้อ ถูกๆเลยถุงอย่างใหญ่เลยถุงละยี่สิบบาทถุงเบ้อเร่อค่ะ ก็เลยซื้อแล้วก็ไปทำต้มยำ ต้มยำธรรมดา ต้มยำใส่เห็ดฟางเนี่ยค่ะ อืมไม่ใช่เขาต้มยำเห็ดนางฟ้าน่ะเห็ดนางฟ้าน่าจะทำได้ง่ายกว่าเห็ดฟางนะ ต้มเห็ดนางฟ้านะคะ ต้มธรรมดาเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลย ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรแม่ย่ากินข้าวได้สามจานนะ กินข้าวได้เยอะมาก บอกไม่ได้กินข้าวอร่อยแบบนี้มานานละ ลองไปทำให้ใครที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านค่ะ เขากินข้าวไม่ค่อยได้ ลองต้มยำเห็ดเนี่ยแก่ซดน้ำร้อนๆ สังเกตดูถ้าเราวันไหนที่เรากินเมนูที่เกี่ยวกับเห็ดอะไรเงี้ยเราจะเหมือนเรามีพลังพลังงานเยอะนะคะไม่ไม่ค่อยเหนื่อยไม่ค่อยง่วงเหงาหานอนเท่าไหร่ อืมอร่อยมาก กรุบกรับหนุบหนับ เห็ดนางฟ้าเนี่ย <coughs> ทำได้หลายเมนูแค่ลวกแค่นึ่งน้ำนึ่งหรือไม่ก็ลวกเอาไปจิ้มน้ำพริกก็อร่อยค่ะ หรือไม่ก็ยำยำเห็ดนางฟ้า อยากใส่แล้วก็ใส่ใส่หมูสับหน่อย ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนะคะอร่อยมาก อืมแซ่บใส่ข่าอ่อนด้วยข่าอ่อนข่าอ่อนกินได้อร่อยอร่อยมาก รับรองทำให้ผู้สูงอายุที่บ้านกินเนาะกินข้าวไม่ต่ำกว่าสองจานค่ะ อร่อยนี่อันนี้ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าขมิ้นมีประโยชน์ อืมกินก็ได้ รักษาโรคกระเพาะให้เราด้วยแผลในกระเพาะอาหารเมื่อเช้าทำสองอย่างนะคะ ซื้อเห็ดมาถุงโลนสี่สิบห้าบาท ซื้อเห็ดนางฟ้ามา ผัดใส่หมูสับให้ลูก ให้ราดข้าวให้ลูกกินไปโรงเรียนกินข้าวพุงกลางเลยลูกชาย ลูกชายก็ชอบกินเห็ดเหมือนกันค่ะยำเห็ดต้มยำเห็ดผัดเห็ดกินหมูกระทะหมูจุ่มเขาต้องเลือกกินเห็ดชอบกินเห็ดมาก ต้มยำก็ไม่มีอะไรมากง่ายๆค่ะใส่เครื่องต้มยำธรรมดา ข่าตะไคร้หอมกระเทียม พริกสดพริกแห้ง ใส่พริกสดด้วยทุบๆใส่ไปค่ะไม่ต้องเผ็ดมากทำให้ผู้ใหญ่ใส่สัก สามสี่เม็ดทุบๆพอบุบๆพอค่ะ อืมหอม พริกแก่พริกขี้หนูค่ะหอมมากปลูกเองนะบ้าน อืม เป็นข้าวเจ้าร่วง <coughs> น่าจะถนัดกินข้าวเหนียว อร่อยมากเห็ดเห็ดนางฟ้า อืมข้าวหมุนไพรเราก็กินไปด้วย กระเทียม เห็ด <coughs> เห็ดดอกใหญ่ค่ะ เห็ดดอกใหญ่ๆเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับเลย <coughs> มันใส่หอมหอมหัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ หอมหัวใหญ่ๆแล้วก็ซอยซอยซอยใส่ไป อืม อร่อยมากอร่อยมากลองไปทำกันดูนะคะต้มยำเห็ดฟางค่ะ โอเคคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะลองไปทำกันดู อืมใส่ข่าอ่อนนะคะ ข่าอ่อนแล้วเราจะได้กินได้ด้วยไม่แข็ง เนี่ยข่าอ่อนแบบนี้ กินได้ อืม ป้องกันแก้ท้องอืดได้ด้วยข่าอ่อน โอเคอร่อยมากนะลองไปทำกันดู ต้มยำเห็ดฟาง โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ